เทรนด์การแต่งตัวที่มีมากมายหลายแนวขึ้นนะครับ รวมทั้งการนำเสื้อยืดมาสร้างสไตล์การแต่งตัวให้หลากหลายขึ้นแล้ว ซึ่งจะเห็นได้บ่อยนะครับ รวมถึงสไตล์ Minimal ที่เน้นการสวมใส่เสื้อแบบบางๆนะครับ หรือผ้าแบบเบาๆ ไม่เน้นสีสันหรือลวดลายมากนัก แต่ยังมีความสไตล์และน่าดึงดูดไว้เป็นอย่างลงตัวนะครับ โดยปกติผู้หญิงมักจะเลือกสวมเสื้อที่เข้ากับรูปหรือไม่ใหญ่จนเกินไป รวมถึงผู้ชายก็เช่นกันนะครับ แต่ในปัจจุบันเทรนด์การแต่งตัวด้วยเสื้อยืดไซส์ใหญ่ หรือ oversize เป็นไปอย่างกว้างขวางมากขึ้น จึงทำให้ผู้หญิงและผู้ชายเปิดใจเลือกนำเสื้อยืด oversize มาสวมใส่กันมากขึ้น จนทำให้เกิดสไตล์การแต่งตัวที่เรียกว่า Minimal นั่นเองนะครับ ก็จะเน้นการเลือกสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าบางเบาสบาย เน้นความคล่องตัวที่สามารถเคลื่อนไหวได้ง่ายกับทุกกิจกรรม ดังนั้นครับเสื้อยืดจึงเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในสไตล์การแต่งตัว Minimal ได้อย่างดีนะครับ เพราะจะสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเนื้อผ้าที่มีความโปร่งเบาและสวมใส่ง่าย ทั้งยังสามารถเลือก match ได้ง่ายทั้งกางเกงและกระโปรงอีกนะครับ และไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหรือกางเกงทรงไหนก็สามารถเลือกหยิบมา match เข้ากันได้ง่ายอีกนะครับ ดังนั้นครับเสื้อยืด oversize จึงติดโผในการนำมาสร้างสไตล์ด้วยตัวเองได้มากขึ้นนะครับ จนทำให้เราได้เห็นในการนำเสื้อทรงตัวใหญ่ๆนะครับ หรือเสื้อ oversize match กับสิ่งต่างๆ ได้อย่างลงตัวนั่นเองนะครับ